กันในช่วงสุดท้ายนะคะของข่าวประจำวัน ซี ซี เอ็น News by ซี ที วี ชลบุรีค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาปิดท้ายเบรกนี้โดยไปติดตามในเรื่องราวของทางกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะเป็นกลุ่มสตรีในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีค่ะ ที่เขาได้มารวมกลุ่มกันนะคะเพื่อที่จะสร้างอาชีพที่ก่อให้เกิดความมั่นคง แล้วก็ครอบครัวมีความสุขค่ะ ในวันนี้นะคะเสนอตอนวิสาหกิจชุมชนปลานิลแปลงใหญ่ตำบลท่าข้าม จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อผู้ใหญ่นุจรีบุญมีนะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลานิลแปลงใหญ่ตำบลท่าข้ามค่ะตั้งอยู่ที่ ยี่สิบสี่ทับสาม หมู่ที่ หก ตำบลท่าข้าม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรีเกิดปางนะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลานิลแปลงใหญ่ตำบลท่าข้าม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเราที่ขึ้นชื่อตอนนี้ของเราก็คือจ้อปลานิลค่ะ
กลุ่มของเรานะคะเริ่มตั้งขึ้นเมื่อพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะเราเริ่มการแปรรูปมาเมื่อต้นปีก็เกิดปัญหามากมายนะคะตั้งแต่เรื่องมาตรฐานเรายังไม่ได้อย.นะคะทำให้เราจำหน่ายสินค้าได้ตลาดค่อนข้างแคบเราก็เลยได้มีการเรียกประชุมของกลุ่มนะคะเพื่อตัดสินใจร่วมกันว่าเราจะกู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ
กลุ่มเราได้รับการสนับสนุนเงินมาทั้งหมด สองแสน บาท กลุ่มต้องการเงินทุนมาหมุนเวียนในกลุ่ม แล้วก็มาบางส่วนก็นำมาซื้ออุปกรณ์ที่สำหรับเอามาใช้แปรรูปสินค้าในกลุ่มเนี่ยค่ะ ก็ต้องชี้แจงไปว่าเราอะซื้อปลามาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีค่าใช้จ่ายไปตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความสามัคคีความเข้มแข็งของสมาชิกในกลุ่มทำให้ภาครัฐเขาเชื่อมั่นว่าเขาสนับสนุนกลุ่มเราแล้วกลุ่มเราจะไปต่อได้ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ให้เราแบ่งจ่ายกันเป็นงวดๆนะคะ ออกมาซื้อของที่จะเอามาใช้ในกลุ่มเนี้ยค่ะ สมาชิกในกลุ่มให้ความร่วมมือกันนะคะ แล้วก็เวลามีปัญหาอะไรเงี้ยก็ช่วยกันแก้ไข ปัญหาต่างๆไปด้วยกันนะคะ แบ่งเป็นฝ่ายที่เตรียมการผลิตนะคะ เตรียมวัตถุดิบประมาณ สามสี่ คน แล้วก็พอแปรรูปอะไรเสร็จแล้วก็จะมีฝ่ายที่ปรุงฝ่ายที่แพ็กเกจ แล้วก็เตรียมตัวที่จะไปขาย แล้วก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ ถ้าใครว่างเนี่ยทุกคนก็เข้ามาช่วยกันนะคะ เพราะว่ากลุ่มเนี่ยก็จะมีรายได้ให้กับสมาชิกที่เข้ามาทำงานนะคะ
สมาชิกในกลุ่มของเราตอนนี้ก็สามารถมีเงินทุนหมุนเวียนเพื่อจะมาเลี้ยงปลาในบ่อนี้นะคะทำให้เขาเนี่ยอยู่ดีกินดีขึ้นแล้วก็มีเงินที่จะได้แน่ๆจากการจำหน่ายพันธุ์ปลาหรือว่าลูกปลาที่ในบ่อนี้อีก
คือสมาชิกของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะมีวัตถุดิบกันเองอยู่แล้วอะค่ะ เราก็จะใช้ของสมาชิกในกลุ่มก่อนนะคะ นอกจากแบบว่าถ้าเกิดไม่ทันแล้วจริงๆอะไรเงี้ย เราก็จะซื้อจากตลาดภายนอก เราก็ลองผิดลองถูกมาหลายรายการนะคะ แต่ตัวจ้อปลาเนี่ยเป็นตัวสร้างชื่อให้เราจากงานเกษตรสร้างชาติเมื่อปีหกหนึ่งอะค่ะ กลุ่มเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานของรัฐตลอดเลยค่ะ แล้วก็จะได้ขึ้นขาย Lazada เดือนหน้าแล้วค่ะ เราไปชนะเลิศคัดเลือกผลิตภัณฑ์จากกรมประมง รู้สึกว่าเราจะได้ติดหนึ่งในสามอะค่ะ เขาก็เลยส่งเสริมเอาจอปลาของเราขึ้นไปขายที่ Lazada ด้วยค่ะ ช่วยให้สมาชิกในกลุ่มที่บางคนที่ยังไม่มีอาชีพหลักเป็นของตัวเองอะได้มีอาชีพได้เข้ามามีส่วนร่วมในกลุ่มของเราอะค่ะ ทำให้เขามีรายได้ก็อย่างน้อยไม่มากแต่ก็พอจะอยู่เลี้ยงตัวเองได้เนี่ยค่ะ ขยันอดทนแล้วก็ซื่อสัตย์ค่ะ
ค่ะก็ขอฝากถึงสตรีทุกคนนะคะที่ยังขาดเงินทุนหมุนเวียนในการทำธุรกิจหรือว่าทำงานกลุ่มหรือว่าทำอาชีพของตัวเองนะคะก็ให้รวมกลุ่มกันแล้วก็ไปขอกู้เงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากขอบคุณถึงพัฒนาชุมชนประจำอำเภอจังหวัดแล้วก็หน่วยงานทุกภาคส่วนนะคะที่เกี่ยวข้องในเรื่องของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่มีโอกาสทำให้กลุ่มสตรีของเราในตำบลนะคะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พัฒนา สถาบันครอบครัวให้ก้าวหน้าแล้วก็มั่นคงยิ่งขึ้นนะคะทำให้พวกเราอยู่ดีกินดีขึ้นเรื่อยๆยิ่งขึ้นไปค่ะ